ตด
มันเป็นการเช็ค
ป้าตดอัดที่นะรับรู้
จริงเหรอไหน
หัวเราะจนตดแล้ว
จะเข้าของ
โอ้ยปอตดอ่ะ
เฮ้ยถ้าหัวเราะตดกูจะดังมากเลยนะเว้ยกูไม่มาแต่ลมกูมาเสียง
ตดกูอีสานเลยมึงคิดดูดิ
อ้าวเราต้องล็อกอิน
แรงว่ะ
วันนี้ปุนตดโคตรเหม็นนะ
แต่ว่ามัน login แล้วมัน
มันตดแล้วมันไม่บอกใครกู
ใครจะบอกอะ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ามันตด
มึงอะตดใครจะได้กลิ่น
เมื่อไหร่
เตยไหนเตยเตย
ใครเหม็นเหม็นเหม็นปุนตด
อ๋อ
เตย
อ่ะ
ที่บ้านมึงเหรอ
บ้าน
ที่บ้านกูอ่ะอีอีมิ้นกับกูสามคนกลิ่นเหมือนตดเลย
อ้าว อ๋อ
โอ้ยตด
ไม่มาเมนให้บูดพูดเหรอ
เน้นดิ
เหมือนกูอีเตยเลยเหี้ยกลิ่นเหี้ยเลย
เฮ้ยทำไมไม่เห็นอ่ะมันไม่มีอ่ะ
บ้านหอมึงอะใครขี้ดังนะใครอะดังยังไงนะดัง
บัว
อ้า แรงแรง มันไม่ไหวแล้ววันนั้น มันไม่ไหวแล้วจริง
เจนเจนเจน
ห้าสิบ
มันอยู่เยอะ
หัวเราะดิ
มึงไม่หา
หัวเราะแล้วมันไม่สวยเลยไม่หัวเราะ
มึงก็มันไม่ใช่เข้าของกูไม่
เออนี่นี่ ขอให้กูเข้ามันดึกลึกกว่าเดิม กูจะติดกูหากูเลยดิ
รักรักเธอไม่มีหมด รักมาไม่มีหมด รักกิน
อ่านไม่ออกอ่ะ
อะไรผอโรงเรียนถ่ายทำไม
ไม่รู้ไม่รู้คำศัพท์อ่ะ
วางซะ ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นลบเก็บ
อะไรของมันวะ
จะลบหรือเก็บ
เมื่อยมากเลยรู้ไหมเอ้ยมันสกระ
ไม่หรอก
อุ้ยน้องนายเราไม่ได้ เอ้ย
แลไหนอีกอะ
เยอะจังเลยอ่ะ
แนนอะ
ในไหนอ่ะ
แนนอะขาวๆอะจำได้ปะ
ในไหนอ่ะ
น้องแน นอะ ที่หน้าขาวๆผมมันสั้นอะ
น้องแนนมสินจีน
อ้าวจริงๆเหรอใช่เหรอ ไม่ใช่
น้องแนนสินจีนไง
อ้าวอยู่สีจีนเหรอ
ขาวๆใช่ไหม
อยู่สีเหลืองนะไม่มีสีชมพูไม่มีสีเหลือง
ไปดูหน่อย
ไม่เห็นหรอกมั้ง
มีปองไปจับ
น้องแนนที่พี่ไอดอลมา
มือหนาๆคือมือ
อ๋อสินจีนไงค่ะ
อ้าว
มึง
อยู่สีห้องอะไร
รองเท้าใครวะเนี่ย เธอยังคงจำมันได้
อีอูป่ะอีอู
เออเนาะ
อันนี้อ่ะ
ร้องต่อ
เขาว่าของกูน่ารักเลยอ้าย
ปุ้นเรื่อยไม่เป็นแล้ว
งั้นเข้าเอสโซเลยดิเอสโซเอสโซ
เออเธอหัวใจ อุ้ยเจนเหรอ กูเจนอะไรวะคะ
เอาเอสโซ
อุ้ยเดี๋ยวกู
ใส่
เอสโซ
ก็ขึ้นมั่งหรอก
คู่นึงดิเตยเตยใส่คู่นี้
โซ
ไม่ค่อยเลยเนาะ
เอ้ยเข้าเอสโซเอสโซ
เดี๋ยวว่า
เอสเมื่อยหลังใช่ปะแล้ววันแม่กูบอกเนี่ยปวดหลังเลยเนี่ยแล้วพ่อกูทีหลังมึงก็ยืดเหมือนไอ้แมมอ่ะแบบแมมคือหมายืด ไอ้แมมอ่ะเห็นไหมไอ้แมมมันยืดเหมือนมันก็ยืดน่ะแล้วมึงก็มีแบบอีแมมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเหี้ยพ่อกูเปรียบเทียบแม่กูกับหมาแล้ว
แม่โทรศัพท์แบมอยู่ไหน ฮะ อยู่นี่ เอามาดิ ยืมขอยืม
คันนึงเลยอ่ะนี่นี่ถ่ายกูคันเท้าด้วยนี่เกาเท้าเนี่ย
ไหนเอาไปถ่าย
เออนี่เหมือนแมวเลยแมวมัน
เอาไปถ่าย
ใส่นะ คันกูเกานานแล้วเนี่ย
ปอกำลังคันเท้า
เห็นหรือว่า
มันเท้ามัน
ปอกำลัง
เท้า
ผูกเชือกดิ
มันก็เป็นแบบเดิมทั้งหมดวัน
ดูทั้งหมดวัน
มันทั้งหมดทำไม่ได้
อะไรมึงอ่ะ
เอออยากเล่นไฮไฟบ้างอะมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้
บ้านมึงไม่มีให้เล่นไง
เอามาดูซิ เอามาดูซิ เล่นในเนี้ย
เฮ้ยอันนี้มันมีอะไรมันไม่มีอะไร
เฮ้ยพรุ่งเนี้ย